ก่อนอื่นก็ ขอออกตัวกันนะครับว่าผมไม่มีปัญหากับใครครับ ผมก็อยู่ของผมอยู่อย่างนี้ครับแต่ขอ ขอเอ่ยชื่อนะครับขอเอ่ยชื่อนิดนึงผมไม่ได้ว่านะครับ ขอติงแม่แหลมนิดนึงเมื่อวาน ที่แกบอกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ใครที่ใคร แม่แหลมพูดไม่หมดครับ ต้องพูดว่า ยายกองแบ่งให้ใครให้ลูกๆแต่ละคนแต่ละคนแล้ว ที่ตรงนั้นเขาทำอะไรบ้างลูกแต่ละคนใช้ประโยชน์อะไรทำอะไร แม่แหลมต้องพูดให้หมดครับ ใครเป็นเจ้าของ นี่แม่แหลมพูดยังไม่หมดนะครับ ถ้าแม่แหลมจะออกมาพูดได้ครับไม่ว่ากัน พูดในความจริง พูดในเรื่องจริงถ้าไม่ใส่ร้ายกันก็ไม่ว่ากันครับ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ที่ผมก็ผมเคลียร์แล้วผมไม่มีปัญหาอะไร ที่ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมคุยกับพี่มาตลอดอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ บอกพี่แล้วอยู่นิ่งๆ ส่วนอีกคนหนึ่ง บอกให้ผมออกมาพูดความจริงบ้าง อย่าไปหลอก เอฟ ซี ผมกะว่าผมจะไม่พูดแล้วนะครับ ผมจะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอยู่แบบเงียบๆเมื่อคุณอยากให้ผมพูดผมก็พูดครับ วันที่คุณไปบ้านพี่สาวผมผมรู้ว่าคุณไปกับใคร วันนั้นคุณไปสามคนไปวันไหนไปตั้งแต่หลานตัวเล็กๆครับ ไปตั้งแต่หลานผมยังไม่ถึงขวบตั้งแต่เก้าเดือน ไปก็ไป ขอ อัดวิดีโอ บอกว่าจะมาใช้มาเป็นหลักทงหลักฐานอะไรนะครับผมรู้นานแล้วครับแต่ผมเงียบไว้ เพราะผม ไม่อยากแหวกหญ้าให้งูตื่น คล้ายๆว่าเรารู้ รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ผมรู้ความคิดของเขาว่าเขาคิดยังไง เขาจะทำอะไร ไปให้พี่สาวผมพูดว่าอะไร ว่าเขาเข้าไปทำอะไรอยู่ในจุดนั้น เขาถึงมั่นใจไงครับ ทีนี้ก็เลย ผมก็เลยเงียบมาตลอดผมกะว่าจะไม่พูดแล้ว เมื่อเขาจุดประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผมจะเป็นต้องพูดแล้วครับทีนี้ พูดเพื่อปกป้องพี่สาวผมเอง ถ้าคุณคิดว่าที่ตรงนั้น เป็นที่ของใคร ใครเข้าไปทำอะไร ง่ายมากครับง่ายนิดเดียว แค่คุณมีเอกสารแค่สองอย่างนี้ ก็จะยืนยันได้ว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของใคร มาครับ มาดูเอกสารกัน คุณต้องหามาให้ได้นะครับ เอกสารสองอย่างนี้ มันจะเป็นตัวบ่งชี้เลยว่า ตรงนี้ใครทำกิน มีใครทำกินบ้างมีใครเข้ามาทำบ้างครับ อย่างแรกครับ เดี๋ยวครับขอดูตั้งกล้องแป๊บนึง นี่ครับ หนังสือสองสิ่งนี้ครับ เอกสารทางราชการออกให้นะครับ นี่ครับนี่คือสมุดเขียว สมุดเขียว หน้าแรกมันจะเห็นไหมครับ ย้อนแสงเลย ขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดหนึ่ง นี่ครับส, สมุดเขียว หน้าแรกมันก็จะเป็น ผู้ เข้าใช้ประโยชน์ ไปขึ้นทะเบียนนะครับ นี่คือของแม่บ้านผมนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นทะเบียนปีสองห้าห้าห้า หน้าต่อมาก็จะเป็นนะครับ ชื่อ นางน้ำฝนเงินนาม หน้าถัดไปครับนี่ครับจะเป็นค่า เอ็กซ์ วาย ต่างๆนะครับ แล้วก็การทำกิจกรรม ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ทำข้าวกขหก เห็นไหมครับ จนถึงปัจจุบัน มันจะมีเอกสารตัวนี้นะครับมายืนยันว่าเราเป็นเจ้าของที่ดิน แล้วก็มีอีก หนึ่ง อย่างครับเอกสารอีกหนึ่งอย่าง นี่ครับ ใบ เสร็จ รับเงิน ภาษีบำรุงท้องที่ครับ นางน้ำฝนเงินนาม ครับ เสียหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท นี่ครับตรงนี้ครับเราต้องได้เสียครับถ้าเป็นเจ้าของที่จริงๆเราต้องมีหนังสือสองอย่างนี้ครับ ที่จะยืนยันว่าใครเป็นคนทำกิน ถ้าคุณคิดว่า พี่ผมเป็นเจ้าของที่จริงๆคุณต้องหาหนังสือสองอย่างนี้มาให้ได้ครับ ผมเชื่อเลยครับหาให้ตายมันก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าพี่ผมไม่มีทะเบียนราษฎร์อยู่ที่บ้านกกอก และพี่ผมได้ย้ายออกไปจาก บ้านกกอก ตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วครับ พี่ผมไม่มีที่ดินแถวนี้ สัญญาปากเปล่าที่คุยกันหรือว่า ว่าให้กันไม่โดยไม่มีหลักฐานอ้างอิง ดูว่าใครจะเชื่อใคร นี่คือจริงที่สุดแล้วครับ ผมคิดว่าจะไม่เอาออกมาแล้วหนังสือสองอย่างนี้ ผมรอให้พวกคุณหามาก่อน แต่เมื่อมันช้าเกินไปก็ ผม แนะนำทางรอดนะครับ คือคุณต้องไปหาหนังสือสองอย่าง นี้มาให้ผม เอาออกมาพาด อ้างอิงเลยครับอ้างอิงในไลฟ์สด อ้างอิงใน คลิปก็ได้ครับหรือว่าไป ทำยังไงก็ได้ให้มันมีหนังสือสองอย่างนี้มา แต่ต้องเป็นตัวจริงนะครับ ถ้า มันเป็นหนังสือทางราชการเท่านั้น นี่แหละครับที่ผมนิ่ง ผมรู้ตั้งนานแล้วที่คุณไป บ้านพี่สาวผมแต่ผมไม่พูด ไม่พูดเพราะอะไรเพราะผมเชื่อว่าพี่สาวผมไม่มี หนังสือสองอย่างนี่แหละ ใบชำระภาษีกับ หนังสือเกษตรกรที่บ้านกอกพี่สาวผมย้ายไปนานแล้วครับ ในคดีสวนหวายขออ้างอิงนิดนึงนะครับในคดีสวนหวาย ที่แม่น้องไม่โดนบุกรุกป่าเพราะมีหนังสือเล่มนี้นะครับสมุดเขียวนี่แหละ จึงโทษแค่สวมสิทธิ์ เพราะว่าอะไร มันมีคนเข้าไปทำกินอยู่แล้วครับตรงนั้น แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ครับมันไม่มีเจ้าของ มันมีแค่ สัญญาปากเปล่าเฉยๆ ถ้าคุณมีหนังสือ สองอย่างนี้มาก็ ผมก็จะเชื่อครับเชื่อพวกคุณ แต่ถ้าคุณ ไม่มีก็ ต้องมาวัดกันแล้วครับว่าใครพูดจริงพูดโกหก ก็เอาใจช่วยนะครับ หามา ยืนยันตัวเองว่าบริสุทธิ์จริง ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ออกมาเคลียร์แล้ว เคลียร์เรื่องใครพูดจริงพูดโกหกแล้วก็ใครพูดความจริงไม่หมด ต้องพูดให้หมดครับถ้าจะพูด พูดยายกอยายขอไม่ต้องพูดก็พูดชื่อไปเลยไม่ไม่มีปัญหาอะไร สำหรับคนบ้านกันเองครับ ก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแค่ ป้องกัน แค่ปกป้องคนในครอบครัวแค่นั้นแหละครับผมจำเป็น ต้องพูดต้องคุย ถ้าเรานิ่งไว้ก็เหมือนพี่ๆพูดแหละครับ คนก็จะเข้าใจว่าครอบครัวเราเป็น ครอบครัวที่ อะไรมัน เป็นครอบครัวที่ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ก็เหมือน ไม่รักกันแหละไม่ปกป้องกัน ก็ทำแล้วครับทำดีที่สุดแล้ว แต่ยังไม่ถึงที่สุดนะครับถ้า ผมก็ถือว่าผมปกป้องพี่สาวผม มา ก็ได้ระดับหนึ่งแล้ว ถ้ามีเรื่องต่อไปก็ถ้ามีเรื่องราวต่อไปก็ ถ้าไม่หนักหนาสาหัสอะไรผมก็จะไม่พูดครับ ผมก็จะปล่อยให้เขา พูดพร่ำทำเพลงเพลงไปอย่างนั้นนะครับ